สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเสื้อลูกไม้นะคะ เสื้อลูกไม้ตัวนี้เนาะเราจะเย็บเกล็ดทรงนะคะ เกล็ดทรงนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะโค้งหน้าอกนะคะ โค้งตรงหน้าอกเนาะ แล้วเวลาที่เราจะรีดนะคะ เราจะต้องมีวิธีเทคนิคในการรีดนะคะ ก็คือรีดจากข้างล่างนะคะ จากชายนะรีดขึ้นไปนะคะ รีดขึ้นไปถึงจุดอกนะคะ ทุกคนเนาะ เวลารีดนะคะ ฉีดน้ำนิดหน่อยนะคะ เราก็รีดตามปกตินะคะ ไฟอย่าให้แรงมากนะคะ ถ้าไฟแรงนะผ้าลูกไม้ก็จะไหม้ได้นะคะ เวลารีดเสร็จแล้วนะ ใช้พลาสติกแข็งๆหรือว่าทองเหลืองนะคะ ทับแบบนี้นะคะ เกล็ดเขาจะอยู่ทรงนะคะ ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทับนะคะ เกล็ดเขาก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เวลารีดนะคะ จุดตรงหน้าอกนะ รีดตรงนี้นะคะ รีดจากชายเนาะขึ้นมาถึงจุดตรงหน้าอกตรงนี้แค่นี้นะคะ อย่าให้เลยขึ้นไปนะ รีดแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับ เสื้อนะคะที่มีเกล็ดเนาะจะเป็นผ้าไหมหรือว่าเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นผ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะรีดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ สำหรับช่างมือใหม่นะคะนะ หลังจากนั้นนะคะ พอเรารีดขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะรีดลงเนาะ รีดจากรักแร้นะคะนะวงแขนหรือว่ารักแร้เนาะ รีดลงมาแบบนี้นะคะ มาถึงจุดอกตรงนี้นะคะ เวลาเรากลิ้งแพทเทิร์นนะ เราก็จะต้องกลิ้งไว้นะคะ จุดอกนะคะสำคัญมากเนาะ เวลาเราเย็บนะคะ เย็บจะต้องจุดจะต้องตรงกันนะคะ เวลารีดเราก็จะรีดตรงนี้เนาะเข้าหากันนะคะ แล้วตรงมนนะคะมนหน้าอกเนาะ มนหน้าอกตรงนี้เราก็ใช้หัวนะคะ หัวเตารีดเนาะ ปลายเตารีดนะคะ ตรงนี้นะแหลมๆนะคะนะ ค่อยๆรีดนะคะ ค่อยๆรีดตรงจุดหน้าอกนะคะ ตรงโค้งมนๆนะคะเนาะค่อยๆรีดนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้หาผ้าแบบนี้นะคะ ใช้สีขาวนะคะ หรือว่าจะสีดำก็ได้เนาะถ้าไม่ตกสีนะคะ นะอย่าใช้ผ้าที่ตกสีนะคะ ผ้าเขาก็จะไปตกใส่สีอ่อนเนาะ แต่ผ้าแก้วตรงนี้นี่ไม่ตกสีนะคะ สามารถใช้ได้เนาะ เราก็จะรีดนะรีดเข้าหาตัวนะคะ ตรงนี้นะคะรีดเข้าหาตัวเนาะส่วนเกล็ดนะคะ เกล็ดทรงก็รีดจากชายเสื้อนะคะ หรือว่าเชิงลูกไม้เนาะ รีดขึ้นมาถึงจุดอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะรีดเข้าหากันนะคะ เข้าหาหน้าอกนะคะ สำหรับช่างมือใหม่เนาะแล้วก็ลองทำดูนะคะ เกล็ดที่เรารีดออกมาแล้วจะสวยนะคะ ตรงนี้เนาะ จะโค้งตรงหน้าอกมนสวยเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ลองทดลองทำดูเนาะ จะไม่ยากนะคะสำหรับเกล็ดทรงเนาะบางคนก็ว่ารีดยากนะคะ รีดแล้วไม่แบนเรียบนะคะ เราก็ใช้อย่างนี้เลยนะคะ เราสามารถนะคะใช้ทองเหลืองหรือว่าเหล็กหรือว่าพลาสติกแบนๆก็ได้นะคะเนาะสามารถที่จะทับให้เขาแบนเรียบได้นะคะ ตรงเกล็ดทรงตรงนี้นะคะเนาะก็รีดเหมือนกันเลยนะคะสองข้างเนาะอาจจะมีข้างหลังด้วยนะคะ ข้างหลังก็มี2เกล็ดเนาะ ข้างหลังก็จะรีดตามปกตินะคะ ส่วนข้างหน้านะคะ รีดตรงนี้เนาะใช้พลาสติกทับไว้นะคะ รีดเพื่อที่ให้เกล็ดเขาจะแบนนะคะ ตรงนี้เนาะรีดขึ้นนะคะ แล้วตรงรักแร้นะคะ วงแขนเนาะก็รีดลงแบบนี้เลยนะคะ รีดลงแบบนี้นะคะสำหรับ เกล็ดทรงเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือว่าผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าธรรมดาก็ต้องทำแบบนี้นะคะเนาะ รีดให้เรียบเลยนะคะ เกล็ดเขาจะสวยนะคะ ตรงมนตรงหน้าอกด้วยนะคะ เวลาเรา วางขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็สามารถใช้ผ้าแก้วนะคะเนาะทับให้เขา รองให้เขาไม่ไหม้นะคะ ถ้าเกิดเราเอาความร้อนไปโดนใส่ลูกไม้เยอะๆนะคะ อาจจะไหม้ได้เนาะ เราก็ใช้ผ้าแก้วนะคะ หรือว่าผ้าป่านก็ได้นะคะ วางอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็รีดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกไม้ด้วยนะคะเนาะ ก็ลองดูนะคะเนาะวิธีนี้ก็รีดไม่ยากนะคะ เกล็ดเขาก็จะแบนเรียบเลยนะคะเนาะ ได้แล้วนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะข้างหลังก็รีดเหมือนกันนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะไม่มีจุดโค้งนมเนาะ ก็จะรีดตามปกตินะคะนะ สำหรับเสื้อลูกไม้หรือว่าเสื้อที่มีเข้ารูปเข้าทรงนะคะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกระดิ่งดำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ